อยากเชิญชวนทุกคนให้ไปเที่ยวแบบ low budget low carbon กับบีไปด้วยกันนะ ปั่นจักรยานลดการสร้างมลพิษ กินอาหารที่ร้านลดการใช้พลาสติก บีเริ่มต้นปั่นจากถนนจันทน์ผ่านบางรักผ่านเจริญกรุง 30 ตอนนี้street art เขาแก้ให้กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วนะ ซอยข้างริเวอร์ซิตี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยๆ ทุกคนต้องได้มาชิมนะ ออกจากซอยร้านก๋วยเตี๋ยวมาก็จะมาโผล่ย่านตลาดน้อยที่มีstreet art เท่ๆให้เราได้เชยชม ปั่นจักรยานเข้าไปได้ด้วยนะ ที่นี่เขามีคาเฟ่หลายร้านนะ ถ้าใครจะมาลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ถ้าใครชอบเก็บรูปฝาท่อเหมือนบี อย่าลืมมาเก็บที่นี่ด้วยนะโคตรเท่ จากนั้นบีก็ปั่นผ่านเยาวราช มาสะพานพุทธ เพื่อที่จะข้ามไปถนนคนเดินริมน้ำ ขอโทษที่บีไม่ได้เก็บภาพมาให้ดูแบบละเอียด อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตัวเอง คือไว้มันดีมาก มันมีอะไรให้ดูตลอดทั้งทาง ผ่านจุดนี้ไปทุกคนต้องระวังนะ เพราะเราจะเห็นความสวยของตัวเอง มันบาดตาบาดใจอะน่ารักมากเลย เขามีกระจกให้เราเซลฟี่ด้วย ถ้าใครคิดว่าไม่มีเพื่อนมาคนเดียวไม่ต้องกลัวเหงานะ คนแถวนี้เขาอัธยาศัยดี ยิ้มให้ทักทายตลอดทั้งทาง ก๋วยเตี๋ยวที่บีเพิ่งกินมามันย่อยแล้วไปหาอะไรกินต่อที่บ้านอากงอาม่ากันจ้า บรรยากาศที่นี่ทำให้นึกย้อนกลับไปในวัยเด็ก เด็กคนหนึ่งได้มีโอกาสได้ไปบ้านผู้ดีเก่าแก่ ได้เห็นข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ ไม่รู้ว่าอากงอาม่ารวยขนาดไหน แต่ที่แน่ๆ รวยบรรยากาศแน่นอน เพราะที่นี่อยู่ติดริมน้ำบีสัมผัสได้เลยว่าที่นี่พลังงานดีมาก แล้วที่นี่ก็อยู่ติดศาลเจ้ากวนอูคลองสานด้วยนะ เสื้อบีไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่บีเลยไม่ได้เข้าไปไหว้ บีมาแบบ random มาไม่ได้ศึกษาประวัติที่นี่มาก่อน บีแอบได้กลิ่นน้ำปลาพริกของเขาบีรู้สึกว่าน้ำปลาเขาอร่อยแน่นอน ก็เลยซื้อน้ำปลากลับบ้าน จากนั้นบีก็ปั่นข้ามสะพานพุทธกลับมาปากคลองตลาด ผ่านสนามชัยไปสนามหลวง และไปจบที่ถนนข้าวสาร บีไม่คิดว่าตัวเองจะเพลิดเพลินกับการปั่นจักรยานและปั่นได้ไกลขนาดนี้ สถานที่อยู่ติดๆกัน มีอะไรให้เราชมตลอดทั้งทาง มันสนุกมากเลยอะนี่เป็นการมาถนนข้าวสารตอนกลางวันครั้งแรกของบี ไม่รู้มาก่อนเลยว่าฝรั่งเขาจะดื่มกันตั้งแต่หัววัน บีว่าเส้นที่บีปั่นวันนี้มันสนุกดีอะอยากให้ทุกคนได้มาลองปั่น ถ้าใครมีที่ปั่นดีๆ น่าสนใจก็มาแชร์บีด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วมาปั่นจักรยานเล่นกับบีนะ